สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามต่อสำหรับแนวทางนิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดู ผลของวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบ กันก่อน สำหรับนิเคอิเช้า VIP นะครับผลออก สามแปดศูนย์สี่สี่ นะครับให้ หนึ่ง กับ สอง ก็มาตัวเก่าเนาะเลข สาม แต่ว่าไปเข้าวิ่งนะครับ ส่วนตัวประกบเข้านะสี่แต่ว่าเลขเด่นผมหลุดนะครับ ก่อนเน้นในที่สองสี่ ออกสี่สี่เข้าเบิ้ล <coughs> ก็ถือว่าหลุดเนาะวิ่งโลดนะครับจุดวินก็มีแค่ตัวประกบ นะครับ ก็ไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับบ่าย VIP ผลออก เก้าห้าสามศูนย์สี่นะครับ เก้าห้าสามศูนย์สี่ ก็หลุดเหมือนกันนะครับสำหรับ นิเคอิบ่าย VIP นะครับผมให้เจ็ดกับแปดตอนบ่ายไปออกเช้าเลขแปด จุดวินนะสลับกันนะครับ ห้าสาม กับแปดศูนย์ นะครับ ครับแนวทางหลุดนะครับผมต้องขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับท่านใดไม่ไหว หรือว่า แนวทางนะครับช่วงนี้มัน ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่เนาะนะครับมีหลุดบ้างเข้าบ้างก็ต้องกราบขอโทษสมาชิกด้วย นะครับ ครับก็มาตามวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบ นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <coughs> ครับก็มาดูแนวทางนะครับวันนี้ไม่ได้ปล่อยชุดวินเนาะใครจะจับวินเอาเลยก็ได้นะครับตัวประกบนะครับ วันนี้ผมปรับสูตรนะครับลงสูตรใหม่นะครับ ก็ลองมาตามกันดูนะครับ แต่ว่าใครยังไม่มั่นใจก็ผ่านก่อนก็ได้เนาะสำหรับแนวทางนะครับ <coughs> ช่วงนี้ต้องขออภัยเนาะเสียงผม เป็นหวัด เรามาดู นิเคอิเช้า VIP นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบ นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นิเคอิเช้าวันนี้เลขเด่นผมให้ที่ หก กับ เจ็ด ครับ หก กับ เจ็ด วันนี้ผมเน้นให้ที่เลข เจ็ด ใครชอบ หก จับที่เลข หก เนาะ ครับผมเน้นให้ที่เลข เจ็ด ส่วนตัวประกบ นะครับ ก็ได้ แปด เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ก็เอาเลขเด่นมาประกบอยู่ในนี้เนาะก็เลือกประกบเอานะครับส่วนที่ผมจับให้นะครับผมจับให้ที่เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง นะครับหรือว่าท่านจะจับ เลือกเอาคู่ใดคู่หนึ่งก็ได้นะครับอย่างเป็นเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้าหรือท่านจะเอาหกแปด หกเก้าก็ได้นะครับจับแค่สองตัว <coughs> ครับก็ตามนี้เนาะนะครับ ส่วนตัวนี้ใครจะเปลี่ยนเป็นเลขหกก็ได้เนาะหกศูนย์ หกหนึ่งก็ได้นะครับ วันนี้ ปรับสูตรไปยังยังไม่คล่องเท่าไหร่เนาะนะครับก็ต้องกราบขอโทษสมาชิกด้วยนะครับยัง ยังยังพูดไม่ถูกหลักอยู่ <laughs> นะครับก็เอาเลขเด่นจับกับตัวประกบนะครับเป็นหกก็หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งนะครับส่วนเจ็ดก็เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับ วันนี้ผมเน้นที่เลขเจ็ดผมจับเลขเจ็ดใครชอบหกจับหกนะครับ ส่วนตัวที่ผมเน้นให้วันนี้นะครับผมจับไปที่เจ็ดเก้า <coughs> อันนี้จับไปเจ็ดเก้านี่ลงสีให้หน่อยเนาะเน้นๆ มันดูสวยงามหน่อย เพราะว่าบางทีเขียนเหมือนเดิมนะครับ YouTube มัน มันเป็นคลิปซ้ำนะครับมันคล้ายๆคลิปซ้ำก็เลยต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบในการเขียนนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวก็ จุดนี้เลย ครับต่อที่ นิเคอิบ่าย VIP ครับบ่าย VIP เลขเด่น ให้หกกับเจ็ดวันนี้ได้หกกับเจ็ดทั้งสองแนวทางเลยนะครับทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับ ส่วนตัวประกบ ก็ตามนี้เนาะนะครับสี่ ห้า สอง สาม ก็เอาเลขเด่นมาประกบเอานะครับท่านจะเลือกจับสี่ชุดสามชุดหรือว่าเลือกจับเอาในนี้ก็ได้ ส่วนตัวที่ผมเลือกผมเลือกจับสองกับสามนะครับ ก็บ่ายจับสองกับสามนะครับใครชอบจับสี่กับห้าก็ จับไปนะครับส่วน ตัวที่ผมเน้นให้วันนี้ก็ เหมือนกันนะครับเน้นในที่เลขเจ็ด เน้นในที่เลขเจ็ด ใครชอบเลขหกก็จับที่เลขหกก็จะเป็นหกสี่ หกห้า หกสอง หกสามนะครับจับทั้งหมดเลยนะครับ หรือท่านจะเอาหกตัวไปวินเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะวินห้าตัวก็เอาเลือกตัวเลขเด่นมาตัวใดตัวหนึ่ง ครับ ส่วนชุดที่ผมจะจับให้นะครับเน้นให้ก็คือเจ็ดสาม ส่วนสามตัวก็ สี่เจ็ดสามนะครับหรือว่าใครจะเอาสามตัวไปตัดเล่นก็ได้เนาะนะครับสำหรับแนวทาง ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ แนวทาง ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทาง นิเคอิเช้าบ่ายนะครับก็วันนี้ก็ปรับสูตรให้ใหม่นะครับก็ลองมาลุ้นมาตามกันเนาะนะครับใครที่ไม่มั่นใจนะครับก็ผ่านก่อนก็ได้นะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ